กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับภูมิภาคทันทีเมื่อมีการเปิดเผยว่าจีนได้มอบเครื่องบินขับไล่ J-14 ให้แก่ประเทศไทยจำนวน 10 ลำ โดยไม่คิดมูลค่า ซึ่งถือเป็นข้อตกลงทางการทหารที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศการให้ J-14 ฟรีครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจ และความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนที่แน่นแฟ้นขึ้นอย่างชัดเจนจีนต้องการยกระดับพันธมิตรในอาเซียน โดยเฉพาะกับไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้านไทยเองก็ถือโอกาสนี้ในการเสริมสร้างศักยภาพทางอากาศ และปรับโครงสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย พร้อมรับมือภัยคุกคามจากทุกทิศทาง J-14 นั้นเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 5 ของจีนที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ทั้งระบบเรดาร์ AESA เครื่องยนต์ทรงพลัง และสามารถพกอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ ได้ทำให้ศักยภาพของกองทัพอากาศไทยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล พร้อมส่งสัญญาณให้โลกจับตาความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ J-14 เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ทันสมัยที่สุดที่จีนพัฒนาและใช้งานในปัจจุบัน โดยถือเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 ที่มีคุณสมบัติเทียบเคียงได้กับ F-16V ของสหรัฐ หรือแม้แต่ Dassault Rafale ของฝรั่งเศส เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบ ให้มีความคล่องตัวสูง พร้อมระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันมีความสามารถในการรบทั้งในระยะประชิด และระยะไกลใช้อาวุธปล่อยนำวิถีที่แม่นยำ และสามารถเข้าร่วมยุทธวิธีรวมกับระบบรบอื่นๆ ได้อย่างดีการที่ไทยได้รับ J-14 มาแบบไม่เสียค่าใช้จ่าย จึงถือเป็นโอกาสทอง เพราะนอกจากจะช่วยยกระดับขีดความสามารถของฝูงบินไทยแล้ว ยังลดภาระงบประมาณทางทหารจำนวนมาก ซึ่งปกติแล้วเครื่องบินรุ่นนี้มีราคาประมาณลำละ 45-55 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้การมี J-14 ประจำการยังเป็นการเปิดโอกาสให้ไทยได้เรียนรู้เทคโนโลยีการรบจากจีน โดยตรงและอาจต่อยอดไปสู่การซื้อลิขสิทธิ์ผลิต หรือพัฒนาร่วมในอนาคตอีกด้วยความตื่นเต้นของคนไทย จึงไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในยุทธศาสตร์กองทัพอากาศไทยการรับมอบ J-14 จำนวน 10 ลำจากจีน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั้น ไม่เพียงเป็นการเพิ่มกำลังรบให้กับฝูงบินของกองทัพอากาศไทย เท่านั้นแต่ยังถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทธศาสตร์ด้านการป้องกันประเทศอย่างแท้จริง เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาเครื่องบินรบที่ล้าสมัย และมีจำนวนน้อยลงทุกปี ความสามารถในการดูแลน่านฟ้าเริ่มถูกตั้งคำถาม ในระดับภูมิภาคการที่ได้รับเครื่องบินรบระดับแนวหน้าจากจีนอย่าง J-14 จึงช่วยเติมเต็มความสามารถของไทย ให้กลับมายืนหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนอีกครั้งยิ่งกว่านั้น ความทันสมัยของ J-14 จะทำให้ไทยสามารถฝึกนักบินด้วยเทคโนโลยีใหม่ เช่นระบบจำลองการรบแบบเรียลไทม์การยิงอาวุธแบบ Beyond Visual Range BVR รวมถึงการปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยรบพิเศษ การจัดวางยุทธศาสตร์อากาศใหม่ของไทย จึงสามารถเน้นความคล่องตัวรวดเร็ว และมีพลังทำลายสูงในระยะไกล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการปกป้อง องค์อธิปไตยและรักษาเสถียรภาพของประเทศในยุคที่ภัยคุกคามเปลี่ยนรูปแบบไปตลอดเวลาการที่จีนตัดสินใจมอบเครื่องบิน J-14 จำนวน 10 ลำให้ไทยฟรีอาจดูเหมือนเป็นความใจกว้างทางการทูตแต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วสิ่งนี้สะท้อนถึงเป้าหมายระยะยาวของจีนที่ต้องการสร้างพันธมิตรเชิงลึกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะไทยที่ถือเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคและมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศการให้เครื่องบินขับไล่ฟรีจึงเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อดึงไทยเข้าสู่เครือข่ายพันธมิตรด้านความมั่นคงของจีน อีกทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของจีนเองที่สามารถผลิตเครื่องบินรบชั้นนำในจำนวนมากเพียงพอจะมอบให้พันธมิตรได้อย่างสบายนอกจากนี้ยังมีมุมมองว่าจีนอาจต้องการผลักดัน J-14 สู่ตลาดอาเซียนและไทยอาจกลายเป็นประเทศแรกที่ถูกใช้เป็นกรณีศึกษาของการใช้งานจริงเพื่อดึงดูดลูกค้ารายอื่นในภูมิภาคเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ที่กำลังมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่จีนจึงไม่ได้เพียงมอบเครื่องบินเท่านั้นแต่ยังมอบอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ผ่านอากาศยานเหล่านี้ด้วยการที่ทยได้รับเครื่องบินรบ J-14 จากจีนฟรีถึง 10 ลำย่อมส่งผลต่อดุลอำนาจทางทหารในภูมิภาคอาเซียนอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถเทียบชั้นได้กับ F-16 Block 70 72 หรือแม้แต่ F-35 บางด้านทั้งในเรื่องของเรดาร์อาวุธนำวิถีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ไทยกลับมามีอิทธิพลด้านอากาศยานเหนือประเทศเพื่อนบ้านอีกครั้งโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่บางประเทศในอาเซียนยังคงใช้เครื่องบินรบรุ่นเก่าหรืออยู่ระหว่างการจัดหาเครื่องบินใหม่เช่นเวียดนามที่ยังใช้ซู 27 30 หรือเมียนมาที่ยังพึ่งพามิก 29 อยู่ การมี J-14 ประจำการทันที 10 ลำทำให้ไทยสามารถตั้งฝูงบินใหม่หรือเสริมความแข็งแกร่งให้ฝูงบินเดิมได้ทันทีส่งผลให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามชายแดนรวดเร็วและแม่นยำขึ้นยิ่งไปกว่านั้นประเทศเพื่อนบ้านอาจต้องพิจารณาการจัดหาอาวุธใหม่เพื่อตอบโต้หรือรักษาสมดุลทางอำนาจซึ่งอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธในอาเซียนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การได้รับ J-14 ฟรีจากจีนไม่ใช่แค่การได้เครื่องบินมาใช้งานเพียงอย่างเดียวแต่ยังเปิดโอกาส ให้ประเทศไทยสามารถเรียนรู้เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับระบบอาวุธสมัยใหม่โดยตรงจากจีนซึ่งอาจเป็น ในการปูทางไปสู่ความร่วมมือในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการซ่อมบำรุงและแม้แต่การผลิตบางชิ้นส่วนในประเทศหากมีการเจรจาข้อตกลงในระยะยาวไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางซ่อมบำรุงหรือประกอบ J-14 ให้แก่ภูมิภาคอาเซียนในอนาคตซึ่งจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญให้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยการสร้างงานการถ่ายทอดองค์ความรู้และการพัฒนาแรงงานด้านวิศวกรรมจะเกิดขึ้นเป็นวงกว้างนอกจากนี้ยังอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องบินรบของไทยเองในอนาคตหากไทยสามารถบูรณาการความรู้จากจีนเข้าสู่โครงการวิจัยภายในประเทศความเป็นไปได้ ในการสร้างเครื่องบินรบต้นแบบของไทยอาจไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปยุทธศาสตร์ครั้งนี้จึงไม่ได้หยุดแค่เรื่องความมั่นคงแต่ยังเป็นการสร้างหลักฐานทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในระยะยาวหลังจากข่าวการมอบ J-14 ฟรีจากจีนสู่ไทยแพร่สะพัดออกไปสื่อตะวันตกและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงจำนวนมากเริ่มจับตาความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิดเพราะนี่อาจถือเป็นสัญญาณว่าไทยกำลังเอนเอียงไปทางจีนมากขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาที่ไทยมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐในด้านความมั่ มั่นคงมาโดยตลอดข้อตกลงนี้อาจถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมหาอำนาจโลก ซึ่งอาจกระทบต่อการสนับสนุนด้านอื่นๆ ในอนาคต เช่นด้านการฝึกอบรมการซื้อลิขสิทธิ์อาวุธ หรือความร่วมมือในกรอบเนโตพันธมิตรของสหรัฐอย่างญี่ปุ่น หรือออสเตรเลียก็อาจมองไทยในอีกมุมหนึ่งจากนี้ไปอย่างไรก็ตามฝ่ายไทย ยืนยันว่าข้อตกลงกับจีนนั้นอยู่ภายใต้หลักการรักษาความสมดุล และมุ่งเน้นความร่วมมือเพื่อสันติภาพมากกว่าการเลือกข้างทางการเมือง โดยสิ้นเชิงการที่จีนมอบเครื่องบินรบ J-14 ให้ประเทศไทยฟรีไม่เพียงแต่ เป็นการเคลื่อนไหวในมิติทางการทหารเท่านั้น หากยังมีนัยสำคัญในมิติการเมือง และเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งขึ้นอีก ด้วยข้อตกลงนี้อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าจีนต้องการขยายอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะผ่านไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีบทบาทสูงในกลุ่มอาเซียนความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ในด้านการทหารอาจต่อยอดสู่ความร่วมมือ ทางเศรษฐกิจระดับสูงเช่น โครงการรถไฟความเร็วสูงจีน ไทยการลงทุนในโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึก และการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกันในเขต EEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของจีนผ่านการให้ความช่วยเหลือในรูปแบบที่จับต้องได้ไทย ในฐานะผู้รับผลประโยชน์ โดยตรงต้องดำเนินนโยบายระมัดระวังเพื่อรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจโลกขณะเดียวกันก็สามารถใช้โอกาสนี้ในการขยายบทบาททางการทูตเชิงรุกในเวทีโลกได้อีกด้วยการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคง จึงถูกผูกเข้าด้วยกันอย่างซับซ้อนภายใต้ข้อตกลงเดียวเครื่องบินขับไล่ J-14 ที่ไทยได้รับจากจีนนั้น มาพร้อมกับคุณสมบัติทางเทคนิคที่น่าทึ่งในระดับแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรดาร์แบบ AESA Active Electronic Detection Array ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และมีความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง ระบบอาวุธของ J-14 สามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศ PL-10 และ PL-15 ซึ่งมีระยะยิงที่ไกลกว่าระบบแบบตะวันตกบางรุ่นนอกจากนี้ J-14 ยังมีระบบอาวุธอากาศสู่พื้นแบบนำวิถีที่ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศตัวเครื่องออกแบบ ให้มีความคล่องตัวสูง ด้วยการใช้การออกแบบแบบ canard delta ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกและความเสถียรในการบิน การใช้วัสดุคอมโพสิตช่วยลดน้ำหนัก และเพิ่มความแข็งแรงทำให้มีอัตราเร่งที่ดีและสามารถบินได้ทั้งในภารกิจโจมตี และลาดตระเวนการที่ไทยได้เครื่องบินที่ทันสมัยเช่นนี้มาใช้งานทันที 10 ลำจึงถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศอย่างไม่เคยมีมาก่อนในรอบหลายทศวรรษการได้รับ J-14 ไม่ใช่แค่การนำเครื่องบินเข้าประจำการเท่านั้นแต่ยังต้องเตรียมความพร้อมในด้านการฝึกอบรมบุคลากร โดยเฉพาะนักบินที่ต้องเรียนรู้ระบบการบินการควบคุมอาวุธ และเทคนิคการรบใหม่ๆ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินตะวันตกที่กองทัพอากาศไทยเคยใช้มาก่อนอย่าง F-16 หรือไกรเพนด้วยเทคโนโลยีของ J-14 ที่ซับซ้อนขึ้นเช่นระบบเรดาร์ AESA ระบบควบคุมแบบ FLY by WIRE รวมถึงอาวุธนำวิถีระยะไกลนักบินไทย จึงต้องผ่านการฝึกเข้มข้นทา คงในประเทศและในจีนรัฐบาลจีนได้เสนอการฝึกอบรมแบบครบวงจรให้กับนักบินและช่างเทคนิคของไทย ทั้งในระดับภาคทฤษฎีและปฏิบัติจริงในอากาศการฝึกซ้อมรวมกับนักบินจีน ยังเป็นโอกาสอันล้ำค่าในการเรียนรู้ยุทธวิธีรบแบบใหม่ๆ ที่จะนำมาปรับใช้กับโครงสร้างการรบของไทยเองการจัดทำหลักสูตรการฝึกเฉพาะทางรวมถึงการจัดตั้งศูนย์ฝึกซ้อมจำลองแบบ Full Mission Simulator จึงเป็นสิ่งที่กำลังอยู่ในแผนของกองทัพอากาศเพื่อให้ไทยสามารถใช้ขุมพลังของ J-14 ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หนึ่งในภารกิจสำคัญของกองทัพอากาศไทย คือการป้องกันชายแดนทางอากาศและการลาดตระเวนในเขตแดน ที่มีความเปราะบาง โดยเฉพาะทางตะวันตกเฉียงเหนือ และภาคใต้ ที่ยังมีปัญหาความไม่สงบการนำ J-14 เข้าประจำการจะทำให้ไทยมีขีดความสามารถใหม่ในการบินลาดตระเวนได้อย่างครอบคลุมและต่อเนื่อง J-14 สามารถติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความร้อน และระบบภาพอินฟราเรดที่สามารถทำงานกลางคืนได้อย่างแม่นยำบวกกับความเร็วที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ต้องการได้รวดเร็วในยามฉุกเฉิน หากมีการรุกล้ำอธิปไตยทางอากาศ J-14 จะสามารถตอบโต้ได้ทันที โดยไม่ต้องรอการอนุมัติเพิ่มเติม จากหน่วยบัญชาการนอกจากนี้ระบบส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ยังช่วยให้สามารถส่งภาพสดจากอากาศสู่ศูนย์บัญชาการได้ โดยตรงการใช้ J-14 จึงไม่เพียงแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีแต่ยังช่วยให้การรักษาความมั่นคงบริเวณชายแดนมีความเข้มแข็ง และเทคโนโลยีสูงกว่าที่เคยมีมาในอดีต เมื่อเปรียบเทียบ J-14 กับเครื่องบินรบที่ใช้อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านจะพบว่ามีหลายจุดที่ J-14 เหนือกว่าอย่างชัดเจน เช่นเวียดนามที่ยังใช้ซู 30 MK2 ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุค 4 ที่เน้นด้านการ แบบประชิดแต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้าสมัยขณะที่อินโดนีเซียใช้ F-16 AM BM และซู 27 30 ซึ่งต้องพึ่งพาระบบนำวิถีรุ่นเก่า และไม่มีเรดาร์ AESA การที่ไทยมี J-14 ซึ่งมีเรดาร์ AESA เป็นมาตรฐานพร้อมจรวด PL 15 ที่ยิงได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร จะทำให้ไทยมีขีดความสามารถในการรบไกล ที่แม่นยำกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนยิ่งกว่านั้น การมีระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลและเครือข่ายอากาศยานอื่นๆ ทำให้ J-14 ทำงานร่วมกับระบบ C4ISR ได้อย่างไร้รอยต่อซึ่งเครื่องบินรบของหลายประเทศในภูมิภาคยังไม่มีความสามารถระดับนี้การได้ J-14 มาใช้งาน จึงถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญที่ทำให้ไทย สามารถทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจได้ในด้านการบินทหารหลังจากข่าวการที่จีนมอบ J-14 ให้ไทยแพร่ออกไปทั่วประเทศสื่อสังคมออนไลน์ก็เต็มไปด้วยเสียงตอบรับที่หลากหลาย จากประชาชนไทยส่วนใหญ่รู้สึกตื่นเต้นและมองว่านี่คือโอกาสที่ดีในการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทย ให้ทันสมัยเทียบเท่านานาประเทศหลายคนแสดงความชื่นชมที่ไทย สามารถได้รับขีปนาวุธ ระดับสูงแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายขณะที่บางฝ่ายตั้งคำถามเกี่ยวกับผล กระทบระยะยาวต่อความสัมพันธ์กับสหรัฐหรือพันธมิตรตะวันตกอย่างไรก็ตามเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าการตัดสินใจของรัฐบาลในการยอมรับเครื่องบิน J-14 ครั้งนี้เป็นการเสริมแกร่งด้านความมั่นคงที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มีภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบ ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ การเสริมกำลังทหารแบบมีเทคโนโลยีขั้นสูงจะช่วยปกป้องประเทศได้ดีกว่าในระยะยาวอีก ทั้งยังถือเป็นการลงทุนในอนาคต ที่ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธแต่คืออำนาจต่อรองในเวทีโลกที่เพิ่มขึ้นสำหรับประเทศไทย การที่ประเทศไทยได้รับ J-14 จำนวน 10 ลำแบบไม่มีค่าใช้จ่ายทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่าอาจมีการจัดตั้งฝูงบินใหม่ โดยเฉพาะขึ้นมาสำหรับปฏิบัติการของเครื่องบินรุ่นนี้ เพื่อให้สามารถใช้ขีดความสามารถของ J-14 ได้อย่างเต็มที่อาจมีการกำหนดฐานทัพอากาศใหม่ ที่รองรับภารกิจของเครื่องบินเหล่านี้เช่นฐานทัพอากาศนครราชสีมาหรืออุบลราชธานีซึ่งมีศักยภาพทางยุทธศาสตร์สูง เนื่องจากใกล้พื้นที่ชายแดนและสามารถควบคุมเขตการบินในอาเซียนได้กว้างขวาง การจัดตั้งฝูงบินใหม่ ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึก และพัฒนาทักษะของนักบินในรุ่นใหม่ๆ ที่จะเข้ามาปฏิบัติงานกับเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง J-14 ซึ่งแตกต่างจากเครื่องบินรบที่เคยใช้อยู่ในระบบเดิมทั้งหมด นอกจากนี้การจัดตั้งฝูงบินใหม่ ยังช่วยให้เกิดการสร้างงานการอบรมบุคลากร และการพัฒนาระบบสนับสนุนในพื้นที่ใกล้เคียงถือเป็นผลกระทบเชิงบวกในหลายด้านทั้งด้านยุทธศาสตร์ และด้านเศรษฐกิจภายในประเทศแม้ J-14 จะได้รับมาฟรีแต่การดูแลรักษาและซ่อมบำรุงเครื่องบินเหล่านี้ ในระยะยาวถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งกองทัพอากาศไทยจึงต้องเตรียมระบบโลจิสติกส์ที่สามารถรองรับเครื่องบินสมัยใหม่อย่าง J-14 ได้อย่างครบวงจร ซึ่งรวมถึงอะไหล่ซอฟต์แวร์อุปกรณ์ทดสอบ และระบบสนับสนุนการบินในทุกมิติจีน จึงได้เสนอความร่วมมือในการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงระดับภูมิภาคภายในประเทศไทย เพื่อให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาการส่งอะไหล่จากต่างประเทศเสมอไปการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าว ยังสามารถให้บริการแก่ประเทศพันธมิตรอื่นในอาเซียนได้ด้วยหากมีการจัดซื้อ J-14 เพิ่มนอกจากนี้ช่างเทคนิคไทยจำนวนมากจะได้รับการอบรมโดยตรงจากวิศวกร ทั้งในภาคทฤษฎีและการปฏิบัติจริงใน โรงงานผู้ผลิตการพัฒนาบุคลากร ด้านเทคนิคเหล่านี้ จะทำให้ไทยมีศักยภาพในการดูแล J-14 ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่ต่างชาติ ในระยะยาว และอาจกลายเป็นรากฐานของการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินทหารในอนาคตของไทยเอง หลังการมอบเครื่องบิน J-14 อย่างเป็นทางการสื่อของทั้งไทย และจีนต่างคาดการณ์ว่าความร่วมมือทางทหารระหว่างทั้งสองประเทศจะยกระดับขึ้นอีกขั้น โดยเฉพาะในเรื่องของการฝึกซ้อมทางอากาศร่วมกันแบบเต็มรูปแบบการฝึกที่รวมถึงการบินในสภาพอากาศจำลองการโจมตีเป้าหมายจำลองการฝึกตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศและการฝึกการรบระหว่างฝูงบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่จะจัด Joint Air Exercise ระหว่างนักบินจีนและไทยในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นพื้นที่ทะเลอันดามันหรือฝั่งตะวันออกของประเทศไทย การฝึกซ้อมเหล่านี้จะไม่เพียงส่งเสริมทักษะของนักบินและช่างเทคนิคไทย แต่ยังทำให้ไทยสามารถเรียนรู้ยุทธวิธีการรบในรูปแบบของจีนที่มีความแตกต่างจากแนวตะวันตก การฝึกซ้อมร่วมยังถือเป็นการแสดงพลังแห่งมิตรภาพที่แข็งแกร่งระหว่างทั้งสองประเทศ และทำให้ประชาคมโลกจับตามองไทย ในฐานะพันธมิตรสำคัญของจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริงก่อนหน้าที่จะมีข้อตกลงรับมอบ J-14 ฟรีจากจีนรัฐบาลไทย และกองทัพอากาศมีแผนการพิจารณาซื้อเครื่องบินรบใหม่ จากประเทศตะวันตกโดยเฉพาะ F-16 Block 70 และสอบไกรเพน EF อย่างไรก็ตามเมื่อไทยได้รับ J-14 จำนวนมากโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายย่อมส่งผลโดยตรงต่อแผนการจัดซื้อในอนาคต โดยเฉพาะในแง่ของงบประมาณที่สามารถนำไปพัฒนาในด้านอื่น หรืออาจใช้ในระบบอาวุธเสริมของ J-14 แทน เช่นจรวดนำวิถีอุปกรณ์สื่อสาร หรือระบบสนับสนุนภาคพื้นดินความสามารถของ J-14 ที่ครอบคลุมภารกิจหลายประเภท ยังทำให้เกิดคำถามว่าจำเป็นต้องซื้อเครื่องบินรุ่นอื่นเพิ่มเติม หรือไม่ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญบางรายมองว่าไทยอาจเข้าสู่ยุทธศาสตร์ การใช้งาน ฝูงบินผสม ที่มีทั้งตะวันตกและตะวันออกเพื่อรักษาสมดุลแต่หาก J-14 แสดงศักยภาพได้ดีในการใช้งานจริง ก็อาจมีแนวโน้มว่าไทย จะหันมาพึ่งพาแพลตฟอร์มจากจีน ในระยะยาวมากขึ้น และลดการพึ่งพาเครื่องบินจากชาติตะวันตกการที่ไทยได้รับ J-14 จากจีนฟรีกลายเป็นจุดสนใจของเหล่าผู้บัญชาการทหารในประเทศต่างๆ ในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศ นี่มีความขัดแย้งด้านชายแดนกับไทย หรือประเทศที่กำลังแข่งขันด้านยุทโธปกรณ์ เช่นมาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนามต่างก็จับตามองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ดุลอำนาจทางอากาศเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบางประเทศอาจเริ่มพิจารณาหันมาซื้อเครื่องบินจากจีนเช่นเดียวกับไทย หาก J-14 แสดงประสิทธิภาพในการรบที่โดดเด่น และราคาที่คุ้มค่ายิ่งกว่านั้น ยังมีความเป็นไปได้ว่าประเทศเหล่านี้อาจเพิ่มงบประมาณทางทหารเพื่อตอบโต้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในไทยวงการข่าวกรองทางทหารของหลายประเทศเริ่มประเมินสถานการณ์ใหม่ พร้อมพิจารณา 5 ข้อตกลงระหว่างไทยจีนครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนโครงสร้างทางการทหาร ในระดับภูมิภาค หรือไม่เพราะ J-14 ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนขั้วอำนาจ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักวิชาการด้านความมั่นคงในประเทศไทย และต่างประเทศจำนวนมากต่างออกมาวิเคราะห์ว่าการที่จีนมอบ J-14 ให้กับไทยฟรีถึง 10 ลำนั้น ไม่ใช่เพียงความใจกว้างของจีน เท่านั้นแต่คือหมากเกมยุทธศาสตร์ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการขยายอิทธิพลเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขณะเดียวกัน ก็ถือเป็นการเพิ่มพันธมิตรใหม่เพื่อต่อ โบโตการขยายอำนาจของสหรัฐ ในภูมิภาคการที่ไทยรับเครื่องบินเหล่านี้ อาจทำให้บทบาทของไทยในเวทีโลกเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นในอาเซียน เอเปกหรือแม้กระทั่งการมีส่วนร่วมในความร่วมมือด้านความมั่นคงแบบพหุภาคีนักวิชาการบางรายเสนอว่าไทย ควรใช้โอกาสนี้ในการเจรจากับทั้งสองฝ่ายเพื่อขยายผลประโยชน์ของตนให้ได้มากที่สุด โดยไม่จำเป็นต้องเลือกข้างอย่างชัดเจน การเดินเกมอย่างชาญฉลาดในช่วงเวลานี้อาจทำให้ไทย กลายเป็นตัวกลางที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อความมั่นคง และเศรษฐกิจของไทย ในระยะยาวการที่จีนมอบเครื่องบินรบ J-14 ให้ไทยฟรีจำนวน 10 ลำนับเป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่อาจกลายเป็นหมุดหมายใหม่ของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศอย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนทางทหารเท่านั้นแต่คือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ ทั้งในด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและการทูตไทย มีโอกาสยกระดับขีดความสามารถของตนเองในเวทีระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการใช้ขุมพลัก งทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตย หรือการใช้ความร่วมมือทางเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและบุคลากรในประเทศนอกจากนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ประชาคมโลกเห็นว่าไทยสามารถบริหารจัดการพันธมิตรจากมหาอำนาจได้อย่างสมดุลไม่ว่าจะเป็นจีน หรือสหรัฐการมี J-14 ไม่ใช่แค่เรื่องของขีปนาวุธ หรือเรดาร์แต่คือการที่ไทยได้รับอำนาจต่อรองใหม่ในโลกที่แข่งขันสูงหากไทย ใช้โอกาสนี้อย่างรอบคอบ และชาญฉลาดนี่อาจเป็นก้าวกระโดดที่เปลี่ยนบทบาทของประเทศไทยในเวทีโลกไปอย่างถาวร